ครับ สวัสดีครับ คราวนี้นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับอุปกรณ์ smart home นะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมบอกกันเลยนะฮะ เหมาะกับ คุณพ่อบ้านกับแม่บ้านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะมารีวิวเป็นนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับสามารถที่จะ แยกชิ้นส่วนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว นะครับ หรือไม่ก็เป็นส่วน แกนที่ถือนะครับ สักครู่นะฮะ สามารถที่จะดึงออกได้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กไฟนะครับ ก็สามารถที่จะแยกได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดัดแปลง นะครับ ให้ไปทำความสะอาดนะครับ ในรถก็ได้นะครับ หรือพื้นที่เล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็ในตัว ในส่วนในบ้านนะครับ เราดีไซน์ออกมานะครับ ให้เหมือนรูปกับไม้กวาดนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปในตามตอกมุมเล็กๆได้นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีปุ่มล็อก นะครับ ซึ่งมีความสะดวกสบายมากๆนะครับ ข้างหน้านะครับ ก็จะมีล้อเลื่อนนะครับ เพื่อความลื่นไหลนะครับ แล้วกำลังแรงของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าแรงมากๆนะฮะ นะครับ เราสามารถที่จะมีสวิตช์นะครับ เปิดปิดนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยตัวเครื่องนะครับเหมือนกันนะครับทำมาจาก ABS บวก PP บวก PA นะครับ จะมีความแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ แล้วก็ มอเตอร์นะครับ เรารับประกันให้นะครับถึง 2 ปีเต็มนะฮะ ส่วนสายเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับจะยาวถึง 5 เมตรด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงเลยนะครับว่า มันสามารถที่จะ ไปไหนก็ได้นะครับไกลๆนะฮะ แล้วก็ของเรานะครับตัวกรองนะฮะ สามารถที่จะเปิดนะครับ แล้วนำไปทิ้งได้นะครับ แล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ข้างใน นะครับ ข้างในนะครับจะมีการกรองอีกหนึ่งชั้นนะครับ การกรองตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกรอง ฝุ่นนะครับ เล็กๆได้เลยนะครับ 0.005 ไมครอนนะครับ ซึ่งเล็กละเอียดมากๆนะครับ ตาเปล่าของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะดูดเป็นพวกตัวไรฝุ่นตัวมูลฝุ่นนะครับ ในบ้านในที่นอนก็ได้นะครับซึ่งการทำความสะอาดเนี่ยผมบอกเลยว่าการทำความสะอาดด้วยเครื่อง ดูดฝุ่นนะครับจะมีประสิทธิภาพดีกว่าการทำความสะอาดด้วยไม้กวาดนะครับซึ่งการทำความสะอาดด้วยไม้กวาดหรือ ไม้ปัดขนไก่นะครับมันจะเป็นการตีฝุ่นให้ฟุ้งขึ้น นะครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับตีฝุ่นให้ฟุ้งขึ้นพอฝุ่นฟุ้งขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับพอหมดลมนะครับฝุ่นนะครับก็จะตกลงมานะครับจะเป็นการเคลื่อนย้ายฝุ่นจากอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับตาเปล่าเราก็จะเป็นเอ้ยมองดูว่ามันสะอาดแต่ความจริงนะครับเป็นการเคลื่อนย้ายฝุ่นนะครับถ้าเผื่อเราใช้เป็นไม้กวาดกวาด นะครับ แต่สมมุติถ้าเผื่อเราใช้เป็นพวก เครื่องดูดฝุ่น นะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับฝุ่นจะไม่มีการเคลื่อนย้ายนะครับมันจะทำการดูดเก็บนะครับเข้ามา อยู่ในกระบอกเก็บของเรา นะครับก็ตัวนี้ก็ เหมาะกับคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านนะครับแล้วก็น้องๆหนูๆนะครับซึ่งของเราเนี่ย safety มาสุดๆนะครับ ตรงนี้จะไม่มีการช็อตนะครับจะมีระบบตัดไฟในตัว นะครับโอเค ถ้าเผื่อสนใจยังไงนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับผ่านระบบนะครับออนไลน์เว็บไซต์นะครับFacebook นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ ผ่านระบบแอปพลิเคชันนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอบอกไว้นิดนึงนะครับทางร้านสหชัย CCTV นะฮะ ได้สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเพื่อความสะดวกสบายกับคุณลูกค้าด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ผ่าน ระบบ Play Store นะครับหรือไม่ก็เป็น iPad นะครับเป็น Android อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเช็คข้อมูลนะครับการส่งสินค้ากล้องวงจรปิดนะครับหรือว่าลืมรหัสผ่านก็สามารถที่จะกดปุ่มเดียวเลยนะครับว่ารหัสผ่านคืออะไรนะครับมันก็จะทำการส่งไปทางอีเมลหรือไม่ก็ SMS นะครับยังไงขอฝาก เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ด้วยนะครับเป็นการทำความสะอาดที่ถูกวิธีนะครับโอเค ขอบพระคุณมากครับ